มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขนมกันนะคะ เดี๋ยวป้าจะมาโชว์ให้ดูว่าขนมของป้ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำขนมกันค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ดูว่าขนมของป้ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ขนมของป้าก็จะมีฟารีนนะคะ ฟารีนตอนนี้ก็คือจะเป็นแป้งสาลีค่ะทุกคน แล้วก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตที่เราใช้ช็อกโกแลตนัวนะคะ black chocolate ค่ะ แล้วก็จะมีไข่ไก่นะคะ มีเนยทำกับข้าวใช้ทำกับข้าวค่ะเหมือนเดิม แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะทุกคน แต่ช็อกโกแลตนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปละลายก่อนนะคะ เพื่อให้น้องไม่เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างเนี้ยค่ะ มาตีรวมกันนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็จะเอาช็อกโกแลตกับเนยที่ใช้ทำอาหารนะคะ เอาไปละลายให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อที่มันจะได้ละลายง่ายๆนะคะ จะเอาใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ สองนาทีนะคะ แล้วก็หรือเราจะเอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งเตาก็ได้นะคะ แต่ใช้ไฟอ่อนๆนะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ระหว่างที่รอเราก็เตรียมภาชนะนะคะ มาใส่ไข่กับน้ำตาลนะคะ แล้วตอกไข่กันค่ะ แล้วก็มาคนไข่กับน้ำตาลนะคะ นี่ไข่ตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็คนคนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตมาใส่ค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตกับเนยเราก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตนี้มาใส่ตรงนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอาช็อกโกแลตนะคะ ลงมาใส่แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตก็อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะใส่แป้งสาลีเข้าไปนะคะทุกคน เราจะมาคนช็อกโกแลตกันนะคะ กับน้ำตาลและไข่ให้เข้ากันนะคะ ให้มันละลายให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ฟารีนค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตกับไข่แล้วก็น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีค่ะทุกคน ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ก็คนคนคนค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้นะคะ เราก็คนนะคะทุกคน ให้มันเข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคน หน้าตาช็อกโกแลตของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน และแล้วช็อกโกแลตเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปหยอดในแป้นพิมพ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าสุกแล้วเป็นยังไง หน้าตาน่าทานหรือเปล่ามารอดูกันค่ะ ที่ใส่ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ แต่เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ เราจะฉีดสเปรย์ตรงนี้ลงไปค่ะ เราก ก็จะฉีดสเปรย์ลงไปนะคะ นี่ค่ะ หลอดค่ะหลอดค่ะ ตอนนี้ก็ใส่แป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตากันค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาขนมของเราลงเข้าเตาแล้วนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าสุกแล้วเป็นยังไงค่ะทุกคน และแล้วขนมเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้เย็นนะคะ เป็นไงคะทุกคน หน้าตาน่าทานไหมคะ ขนมของป้า เสร็จแล้วค่ะขนมป้า เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ทำขนมแจกเพื่อนบ้านค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ